สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูเอกพันธ์นะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับอ่าวันนี้เรียนในหัวข้อเรื่องของ กรุงธนบุรีนะครับอ่าก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับในเรื่องของกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับ ก็จะมี เกร็ดความรู้มาให้นักเรียนทราบกันมา สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ว่า มีใครทราบไหมว่า กรุงธนบุรีเนี่ยนะครับมีความพิเศษยังไงนะครับน่าแล้วก็เป็น เป็นเมืองหลวงหรือว่าเป็น กรุงที่ มีความพิเศษกว่า สมัยอยุธยากว่า สุโขทัยนะครับ แล้วก็ กว่า รัตนโกสินทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของกรุงธนบุรีกันนะครับ ว่า เนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว นะครับในหน้าต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของธนบุรีในสมัยพระเจ้าตากสินนะครับอ่า ซึ่งพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็ถือว่าเป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวนะครับที่อยู่ในรัชสมัยของ กรุงธนบุรีนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษากันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของ ประวัตินะครับความเป็นมาของพระเจ้าตากสินนะครับอ่าพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับก็เกิดในช่วงของปีพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่าเป็นบุตรหลานของชาวจีนนะครับเนาะเดิมเนี่ยมีชื่อว่าสินนะครับเป็น บทบุญธรรมของพระยาจักรีนะครับนะอ่าเคยบวชเรียนเป็นเณรแล้วก็เป็นพระภิกษุนะครับก่อนจะออกมารับ ราชการทหารเป็นมหาดเล็กเนาะนะครับก็นามที่ถูกเรียกกันเป็นภาษาพูดก็คือพระยาตากสินนะครับมีตำแหน่งเป็นผู้ปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับคือเมืองตากนะครับอ่าก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาไปนะครับอ่า เรา พระยาตากสินเนี่ยก็คือปกครองในหัวเมืองตากนะครับอ่าก็คือจังหวัดตากในปัจจุบันนั่นแหละนะครับ อ่าทีนี้นะครับทรงกอบกู้อ่าหลังจากอยุธยาเสียกรุงไปเนี่ยนะครับครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะครับ อ่าพระยาตากสินเนี่ยนะครับก็ใช้เวลารวบรวมนะครับกำลังพลนะถึงเจ็ดเดือนนะครับอ่าก็แป๊บเดียวนะไม่นานนะครับในสมัยนั้นนะใช้เวลา รวบรวมกำลังพลเนี่ยเจ็ดเดือนนะครับโดย จุดที่เป็นที่จดจำของ นักประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือ เรื่องการสร้างกำลังใจนะครับก็คือ ในเวลาเจ็ดเดือนนั้นนะครับทรงสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารนะครับทหารที่ร่วมรบเนี่ยโดยการใช้ นะครับ ให้กำลังใจโดยใช้วิธีการเช่นทุบหม้อข้าวนะครับก็คือ จะไปตีเมืองจันทบุรีเนี่ยนะครับในยุคนั้นนะครับก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงก่อนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารนะครับเพื่อจะไปได้กินข้าวนะครับมื้อต่อไปในที่ เมืองจันทบุรีนะครับอ่าก็เดินทางเข้าไปนะครับ ยึดค่ายโพสามต้นจากพม่านะครับช่วงนั้นน่ะเมืองจันทบุรีเนี่ยนะครับอ่าถูกปกครองโดยพม่านะครับอ่านะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากขับไล่พม่าเสร็จนะครับก็ กอบกู้เอกราชคืนได้สำเร็จในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ นะครับนะหลังจากเสียเอกราชให้แก่พม่าเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับ อ่า แล้วการสถาปนากรุงนะครับธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีเนี่ยนะครับนะ ก็หลังจากการปราบดาภิเษกนะครับนะ สร้างกรุงธนบุรีเสร็จนะครับก็ได้รับการ นะ ปราบดาภิเษกก็คือตั้งชื่อใหม่นะครับอ่าสถาปนาใหม่ก็คือเป็นสมเด็จพระบรมราชาที่สี่นะครับที่สี่นะพระบรมราชาที่สี่นะครับก็ เป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวใน กรุงธนบุรีนะครับเนาะทรงสถาปนากรุงธนบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันสามร้อยสิบ นะครับ ทีนี้ ดูสาเหตุนะครับที่เลือก จุดตำแหน่งที่ตั้งของกรุงธนบุรีเป็นราชธานีเนี่ยหรือว่าเป็นเมืองหลวงเนี่ยนะครับทำไมพระยาตากสินหรือพระเจ้าตากสินเนี่ยถึงเลือก จุดตรงนี้นะครับเป็น ราชธานีนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยก่อนจะเป็นธนบุรีเนี่ยเป็น อ่าเป็นอยุธยาใช่ไหมนักเรียนนะครับอ่าอยุธยาเนี่ยมันเกิดความเสียหายนะครับอย่างมากเลยนะครับจนไม่สามารถเอากำลังพลหรือว่า ประชาชนเนี่ยนะครับไปฟื้นฟูนะครับไปฟื้นฟูเมืองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยให้กลับมา สวยงามอีกครั้งนะครับเนื่องจากเกิดเสียหายจากการสู้รบนะครับแล้วก็ ไม่สามารถฟื้นฟูได้ละครับก็เลย นะมองเห็นว่า เมืองที่อยู่ใกล้ๆจากอยุธยาเนี่ยนะครับก็คือเป็น กรุงธนบุรีเนี่ยนะครับนะธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่มีขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับการ ไพร่พลในตอนนั้นซึ่งก็ไม่ไม่ได้มีเยอะนะครับนะก็มาสร้างเมืองใหม่แล้วกันเอาเป็นที่ใกล้ๆนะครับกับอยุธยาแล้วก็ประการสำคัญนะครับทำเลที่ตั้งเนี่ยนะครับหรือว่ามีชัยภูมิที่เหมาะสมเนาะมีทั้งดินและนะครับแหล่งน้ำที่เหมาะสำหรับการเกษตรแล้วก็ มีชัยภูมิที่เหมาะสมแก่การค้าขายและการป้องกันข้าศึกนั่นก็คือแหล่งน้ำนั่นเองนะครับอ่าเพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปราการนะสำหรับการ ป้องกันข้าศึกได้ดีนะครับอ่าเพราะว่าเมืองที่มีน้ำล้อมรอบเนี่ยย่อมได้เปรียบนะครับเนาะ ทีนี้นะครับแล้ว การสร้างบ้านเมืองให้มั่นคงนะครับอ่าพระเจ้าตากสินหรือว่าพระยาตากสินเนี่ยนะครับอ่าใช้กลวิธียังไงนะครับก็คือ นะครับไปอ่า ไปตีเมืองนะครับไปตีเมืองที่แข็งข้อนะครับไม่ยอม ขึ้นต่อธนบุรีเนี่ยหรือว่าที่ ตั้งตนเป็นอิสระนะครับซึ่งมีอยู่ทั่วไปนะครับทั่วประเทศเนาะก็พระยาตากก็ไปปราบชุมนุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุมนุมเจ้าพระยาฝางนะครับชุมนุมเจ้าพิมายนะครับเนาะชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชแล้วก็ชุมนุมเจ้าพิษณุโลกนะครับอ่ะ ก็ หลายๆชุมนุมก็ รู้ถึงนะครับกิตติศัพท์ของพญาตากเป็นอย่างดีนะครับเนาะ บางบางเมืองก็ยอมแพ้นะครับบางเมืองก็ไม่ยอมสู้นะครับยอม รวมกับกรุงธนบุรี ไปเลยนะครับทีนี้จากนั้นนะครับก็ หลังจากปราบชุมนุมอิสระสี่ชุมนุมแล้วนะครับก็ใช้เวลาสามปีนะครับนะในการรวบรวมนะครับสร้างเมืองให้มั่นคงนะครับก็ตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยสิบสาม นะครับนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทรงได้รับ สมัญญานามนะครับมหาราชนะครับก็คือ นะครับได้รับ ตั้งชื่อใหม่นะครับเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็ใช้เอาวันที่ สิบแปด ธันวาคมของทุกปีนะครับ นะก็คือเป็นวันสถาปนากรุงธนบุรีนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับเป็นไงบ้างครับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็เป็นการพูดถึงประวัติความเป็นมานะครับการกอบกู้เอกราช ของพระเจ้าตากสินนะครับแล้วก็การสร้างเมืองการเลือกทำเลที่ตั้งนะของกรุงธนบุรีนะครับ กรุงธนบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับระหว่างอยุธยาแล้วก็ รัตนโกสินทร์นะครับทีนี้นะครับในการเรียนประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่ครูเคยบอกหลายๆครั้งนะครับนะการศึกษาจากตำราเพียงเล่มเดียวนะครับไม่เพียงพอ นะครับฉะนั้น ยังไงก็ฝากนักเรียนนะครับเนาะศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งค้นคว้าอื่นๆกันด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้เราเรียนกันในเรื่องของธนบุรีเนี่ยนะครับนักเรียนก็สามารถไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ต่างๆนะครับที่เขา ให้ศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องธนบุรีเนาะหรือว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับอ่า หรือว่าในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับนักเรียนสามารถพิมพ์ค้นคว้านะครับเรื่องราวของ กรุงธนบุรีได้นะครับแล้วก็สามารถเลือก เขาเรียกว่าศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับฉะนั้น ยังไงวันนี้นะครับก็คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ